ตัวใหม่ล่าสุด โฟร์คูณโฟร์ รถใหม่ล้านแปดแสนกว่าทำไมต้องขาย พี่สวัสดีครับ ไม่ลืมอะไรในรถนะพี่นะ
เดี๋ยวยังไม่ได้เก็บ
ใส่เสื้อเท่มากเลยดูปกติ
เก็บเอกสารมาเลย
อ๋อ ยังไม่เก็บเอกสารนะ
ครับผม
เอกสารพี่เยอะ เดี๋ยวให้น้องช่วยเก็บให้ครับกุญแจสองดอกนะครับ รถมือเดียวนะครับ เพิ่งออกมาได้แค่สองปี รถปีหกหก โฉมปัจจุบันนะครับ Next Gen ตัวนี้เป็นตัว Bi-Turbo Titanium Plus นะครับ สภาพรถที่เพิ่งเอาเข้ามานะครับ มีของใช้ปกติ มีผ้า มีน้ำหอมนะครับ แต่รถถือว่าสะอาดมากเลยนะ Titanium Plus โฟร์คูณโฟร์ แต่เจอโลโก้ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับว่าโลโก้ใช่ ต้องไปดูเกียร์โฟร์ ตัวนี้เป็นตัวโฟร์เห็นไหมฮะ นี่ ขับสอง ขับสี่ ซี แอล ดูดิ สตางค์เหรียญยังอยู่เต็มรถเลย รถบ้านมือเดียว เจ้าของเดียว เจ้าของขายเอง รับซื้อเฉพาะรถที่รถบ้านเจ้าของขายเอง ไม่ซื้อรถต่อใคร ไม่เจ้าของก็ไม่รับซื้อ รับประกันซื้อรถใหม่แท้ เจ้าของขายเอง ปิดบัญชีไฟแนนซ์ทันที รถไม่ดีที่นี่ไม่ซื้อครับ